ดีครับ กลับมากับ Toy's Mo นะครับทุกคนวันนี้กลับมาแกะของเล่นแล้วอืมหลังจากเล่นเกมมานาน วันนี้เราจะมารีวิว Gundam Converge Plus สอง ไอตัวที่เอามารีวิวก็ Sentinel Gundam Plus Booster Unit แล้วก็จะใส่ Option Part ไปด้วยนะฮะ Option Set อ่าประมาณนั้นแหละอ่ะมาดูกัน มาเรามาแกะกล่อง ตัว Sentinel ก่อน ก็รายละเอียด ก็โอเคฮะ กล่องพัดมันก็จะใหญ่หน่อยคราวก่อนก็เคยแกะพัดซีออนมาแหละก็กลับไปดูกันได้นะฮะ กันไกล ตัดตัดเท่ๆตัดตัดเท่ๆอืม แต่ตัว Sentinel เปล่าๆนี้ไม่มีอาวุธนะครับอืม คัตเตอร์สวยดีหัวก็รายละเอียดโอเคนะครับ อืม ใส่ booster unit beam อันเบอร์พอๆกับของ Double Zeta เดี๋ยว ปีกที่ไหล่ ประกอบไม่ยากครับตัวนี้ มีฐาน display เป็นแบบใสด้วยอ่าปึ๊บนะรายละเอียดโอเคสวยนะครับ คัตเตอร์ก็สวย อืม อ่ะประกอบฐาน เสียบอ่าไม่รู้หน้าหลังแต่เสียบได้ก็คือโอเคครับอ่ะสวย เราก็จะมาประกอบ Option Part นะครับก็ ตัว Sentinel ก็จะมี ท่อพลังงาน thruster มือหนึ่งอันแล้วก็ ไรเฟิลใส่ ตัวท่อก่อน ก็เสียบตรงกลางต่อกับไอตัว thruster ทั้งหลายได้เลย ส่วนมือก็หนึ่งข้อมือเปลี่ยน ไว้สำหรับ จับปืน แล้วก็มันจะมีอีกชิ้นหนึ่งไว้เหมือนเป็นประกบ ระหว่าง thruster กับตัวปืนอ่ะอันเนี้ย ใส่ แต่ข้อเสียคือปืนก็จะขยับไม่ได้มันก็จะชี้ลงตลอดนะฮะเหมือนค้างเอาไว้ ปึ๊บประมาณนี้ ปืนเบี้ยวๆก็เอาน้ำร้อนแช่หน่อยก็ดัดได้นะฮะเดี๋ยวค่อยไปทำ ดูรายละเอียดอลังการตัวใหญ่กว่าปกตินิดนึง ก็สวยนะครับ ถ้าอยากแนะนำเลย Gundam Converge Plus โอเคครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องของเล่น Gundam Converge Plus สองนะฮะ Sentinel Gundam ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe สำหรับการติดตามนะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับบาย